เราสามารถไปเปลี่ยนสีน้องได้นะคะ ในคู่หูนะ กดตรงนี้นะคะ มุมซ้าย น้องก็จะทำการลูบพุงแล้วก็แรนดอมสี ถ้าเราต้องการสีไหนก็สามารถกดสุ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ สีก็จะมีประมาณนี้เลย
สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็จะมาสุ่ม <laughs> สุ่มคู่หู BEARBRICK นะคะ เพิ่มเติม ลองมาอีกสักสักยกหนึ่งนะ สักเท่าไหร่ดี จะสุ่มทีละสิบครั้ง ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นะคะ ก็คือแบบรวมนั่นเอง มี ยู ซี อยู่แค่ หมื่นหกพัน นะ สองร้อย คูณ ห้าสิบสี่ นะคะ อุ้ย พอ พอ โอเค มาสุ่มสัก สองร้อย ครั้ง มาดูว่าจะได้เหรียญเพิ่มอีกเท่าไหร่ แล้วก็จะได้อะไรเพิ่มมาอีกไหม พูดมากว่ะ ไปเลย อ้าว ลืมกดข้าม ฉันชอบกินแมงสาบ <laughs> ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะ น่ะ <gasps> มาแล้ว เป็นยังไงล่ะ <laughs> ดีนะไม่แลกไปอะ มาละหนึ่ง มาละหนึ่ง เฮ้ย ทำไมไม่ได้โบนัสวะ ได้ไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับการสุ่มอีกทีหนึ่งเหรอ สุ่มในสุ่มอีกทีเหรอ เจ็ดสิบแล้วนะ ไป แปดสิบ โอ้โห ที่ห้อยกระเป๋านี่ได้ซ้ำได้สิบชิ้นเลยนะเหรียญ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ โอ้โห กระเป๋าได้สี่สิบ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง ไปต่อไปต่อ ได้น้องหมีมาละหนึ่งตัว โอ้ ว้าว คิดถูกแล้วที่สุ่มเพิ่ม ไป เอาอีกหน่อยนะ เอาอีกหน่อยไหมอ่ะ เอาอีกหน่อยไหม อือ อีกสามสิบนะ โอ้ ถ้าแรกนี่ขาดอีกเยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าจะเอาตัวนั้นน่ะ จบ หมดแล้ว อ้าว ยัง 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 อีกสิบ โอ้ ถ้าสุ่มแบบ ห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่แรกน่าจะประหยัดแล้วก็ได้เหรียญเยอะกว่านี้นะ อืม ตะกี้จบไปที่ สองร้อย ครั้ง ได้เหรียญสะสมมาเพิ่มอีก เก้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญ รวมเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ถ้าต้องการจะเอาตัวแรโคตรๆนะคะ มันใช้ ห้าพัน เนาะ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีก สองพันหกร้อยสิบห้า ว้าว อีก สามหมื่น ยู ซี ประมาณนั้นเลยทุกคน เอาไงดีวะ ขอเวลาคิดแป๊บ สาม สอง หนึ่ง โอ้ ผ่านไปแล้ว สอง วันนะคะ กลับมาสุ่มแล้วก็ ยู ซี ก็โผล่ขึ้นมาจากเดิมนะคะ เป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู ซี ก็จะมาสุ่มกันต่อเลย หวังว่านะ มันจะไม่ออกให้ก่อนที่ว่าเหรียญจะสะสมครบ ห้าพัน เหรียญ ก่อนหน้านั้นก็สุ่มไปแล้วทั้งหมดประมาณ สองหมื่นสองพัน ยู ซี นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มี ยู ซี เท่านี้เนี่ย จะสะสมเหรียญได้ครบ ห้าพัน ไหม ไปกันเลย อ้าว ลืมข้ามอีกแก ก่อนหน้านี้มาคือได้ไปแล้ว สอง ตัวเนาะ ตัวธรรมดานะคะ กดข้าม ไป ว้า ตัวมัมมี่เหลืองก็สวยดีนะ อืม ตะกี้เห็นไหม เห็นอะไรไหม ได้หมีซ้ำด้วย ตอนนี้ เดี๋ยว สามพัน ก็ไม่สามเนาะ อืม กระเป๋าซ้ำได้ สี่สิบ นะคะ ดูซีเหลือ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะ อื้อหือ ชุดใหม่อีกแล้ว ได้เป็นอะไรอะ สามสิบ เหรียญเนาะ เพราะว่าได้ไปแล้วนะ เออ สามพันเจ็ดร้อยแล้ว ยู ซี เหลือสองหมื่น พออยู่แหละ แต่แต่แต่ก็จะไม่ออกให้จริงหรอ ใครที่ได้สิบ ยู ซี สิบห้า ยู ซี นี่โคตรดวงดีเลยนะ ดีใจด้วยนะ ขอกดไปรัวๆแล้วกัน ไหนๆมันก็ไม่น่าจะออกมาละ ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ท้อแท้ สุ่มจะครบพันอยู่แล้วดูดิ ไม่ออกมาสักตัว นะ ได้หมีธรรมดาซ้ำอีกแล้ว ชุดซ้ำ อืม น่าจะต่ออีกนิดนึงอะ โอเค ครบละ พอ ตัวเหลืองอดนะคะ ไม่ได้แล้วก็ไม่แลกแล้วด้วยพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะทยอยสุ่มเอา สิบ ยู ซี สิบห้า ยู ซี ก็ว่ากันไปนะ ไปแลกเลย มา เองต้องมาแล้วล่ะ นี่ ตกลง ตั้งชื่อว่าอะไรดี มา มาช่วยกันคิดชื่อน้องให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับการมหกรรมเกลือในครั้งนี้ ดู ยู ซี นะยิ่งดีที่มันเหลือให้นะคะ ตอนแรกเนาะ ก่อนที่จะมาต่อของอีกสองวันที่ผ่านมา ก็ตอนแรกสุ่มไปแล้ว สี่ร้อยเจ็ด ครั้งนะคะ วันนี้ก็สุ่มไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ ครั้งด้วยกัน ก็เป็นประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ยู ซี บวกกับก่อนหน้านี้ กดเครื่องคิดเลขแป๊บ สรุปว่าเกลือสูงสุดเลยทุกคนก็จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เอ้ย ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี นะคะ ส่งไปทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน เสียงท้อแท้มากเลย ก็ได้ของเกือบหมดเลยยกเว้นไอ้เต้ามัมมี่เหลืองนะคะ โอเค เวิร์กช็อป คู่หู ส่ง ยังไม่ตั้งชื่อ มาช่วยคอมเมนต์บอกชื่อให้หน่อย ว่าจะใช้ชื่ออะไรดี <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย